โอเคก็มาอยู่กับ Minecraft Server ฮิโซนะครับ <laughs> ไม่ใช่ฮิโซ
ไฮโซ
ไฮโซครับ
ฮิฮิโซ
เอาละ ฮิฮิฮิโซฮิฮิฮิโซนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะ ไม่มาเล่นนะ เอ๊ะรีวิวเซิร์ฟหรือเราจะมาเล่นวะ
ผมห่างหายไปนานจากรายการคุณเลยนะเนี่ย
ใช่สิ นานมากเลยคุณอะเรียนอะ
แล้วเขาอ่ะ และหนูล่ะ
ก็มึงไม่พูดอะคิง เราจะมารีวิว
เนาะ
เฮ้ย
หรือเราจะมาเล่น
ไปหาที่สร้างบ้านกันเถอะ
สร้าง ทำเป็น story ในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยละกัน
เฮ้ยมีบอกแอดมิน คุณว่าแอดมินคนไหนหน้าอะไรหน้าวัด
น่ารักไง
เอ้าคุณอยู่ไหนเนี่ย
แอดมินคนไหนน่ารักอ่ะ
นี่มีแอดมินผู้หญิงด้วย
เฮ้ย
เก็บ
รับ TP ด้วยครับ มิงน้องคิงลี่
ไหนวะ น้องคิงลี่รับ TPA หน่อยครับ
รับด้วยครับ อ๋อ อยู่แค่นี้เอง โอเคก็ไปหาที่สร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับผม
เฮ้ยทางนี้ทางอะไรอ่ะ
นี่มาด้านนี้ มันต้องมาด้านนี้
เฮ้ยผมเจอ warp ครับ
ตรงไหน
มาตรง spawn ด้วยครับ
ตรงไหนอะครับ ยังไม่รู้อีนงอีโนอีเน่อะไรทั้งนั้นนะครับ
นี่ครับ เห็นปะครับ
แป๊บนึงนะครับ ขออ่านหนังสือก่อน เด็กดีฮะ คำสั่งต่างๆ
เออ
สร้างกิวเลยครับ คุณสร้าง
ตายของตกปะเนี่ย
ตะไม่ของไม่ตกหรอครับ อ๋อนั่น
คุณสร้างกิวเลยครับ
หนังสือไอ้นี่ผมขอเก็บแล้วกัน โอเคครับ ก็ โอ้ ฟรีเหรอ หมายความว่าอะไรอะ
อะไรหรอ
มันสมัครอาชีพได้ป่าวะ
ครับ จ็อบจอยกันครับ จ็อบ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ครับ
ดูมันทิ้งยิกมาเลย โอ้โห เฮ้ย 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 เยอะไปเปล่า
เฮ้ยสมัครได้
เฮ้ย เขาเป็น farmer เราจะมา
Miner ครับ
miner เอ้ย วันนี้เราก็จะมา
Miner
เล่น เป็น story part ที่2ไปเลยดีกว่านะ ผมเขียน farmer ไม่เป็น ผมเขียน farmer
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
โหมันต้องเป็นภาษาไทยอ่ะไม่ได้ลงไว้อะ
เอ้ย farmer เขียนไงอะ
ชาวไร่
อ้าว ต้องเขียน
แล้วเขาอ่ะ
เอ้า มันต้องเขียนว่าชาวไร่เหรอ
เฮ้ยมาทางนี้มา warp zone ก่อนเรื่อง
ใครทักมาเอ่ย
อาชีพไว้ที่หลังทางนี้พวกคุณก็มัวสิครับ
อาชีพไว้ที่หลัง โอ้ มีคนทัก
นี่ครับ มันหัวอะไรครับ
อยู่ไหนเนี่ย รับทีพีกูด้วย
ชิบหายมันต้องซื้อหัวอีกอะดีเว้ยเซิร์ฟนี้มีซื้อหงซื้อหัวด้วย
เออ รับเถอะ ใครก็ได้รับ TP ด้วยครับ ผมอยู่ดังเดียวดายครับ
พวกคุณ TP มาครับ
warp zone เถอะ
มา warp zone ครับ
ที่ไหนวะ
TP มาครับ
ครับ
พวกคุณ
TPARALF ไป
รับด้วยคิงลี่ โอ้เสียงสกายดัง
อ้าวก็อยู่ด้วยกันอะ
เสียงสกายแม่งยังดังอะ เอาเหรออ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอเคครับ
หรือเปล่าวะ
รับต่อต่อกันไปครับ
warp zone อ๋อเจอแล้วเจอแล้วข้างล่าง
ไปไหนดี
อ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างนี้ครับคนข้างหลังครับ
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอ
เรามาดู
warp zone แล้ว
คุณอู่พาชมครับ
โอเคครับก็เฮ้ยตกสรุปเรามาเล่น story ใช่ไหม part ที่ 2อะโอเคครับก็
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็น story part ที่2เลยนะครับ
ซึ่งแมนเนอร์ไม่อยู่นะครับ
ซึ่งแมนเนอร์เขาติดธุระครับแฟบครับ
ภารกิจพิเศษครับ
ภารกิจพิเศษขณะอยู่บ้าน
จึงต้อง จึงส่ง คนรับใช้ที่บ้านมาแทนนะครับ ชื่อรับแบ็คครับ
ใครฮะ ชื่อรับแบ็คครับคนนี้นะครับ
คนรับใช้ที่บ้านครับ
เฮ้ยผมเปลี่ยน skin ดีกว่าวะ
เดี๋ยวตบเลย
อ้าวอ้าวอ้าวห้าวอีกห้าวอีกเอ๊ะ
โทษครับโทษครับ
<laughs> แล้วตกลงเราจะไปอ่ะเฮ้ยไปไหนเดียว
ไปโซน
warp ไปไหนเดียวเอาเฮ้ย เงียบ เฮ้ยใครเงียบเนี่ยอ๋อคุณแบดเนี่ย
ไม่มีใครเงียบครับ
อารีนาบอส
ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
ทะเล
ไปไหนอะ
ไปทะเลทรายปะครับ ไปอยู่ร้อนอบอ้าว
เออไปสร้างบ้านที่ทะเลทรายกันเถอะ
นี่มาตรงนี้มานี่
เฮ้ยมันต้องไปตัดไม้ก่อนไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิไปตัดไม้ดิปะ
เอสไอมันจะมีต้นไม้ให้คุณตัดป่ะครับ
ฮะนี่วิ่งแข่งเหรอ
ป่าดงดิบครับตรงนี้
นี่ไงครับป่าดงดิบเข้าไปแล้ว ป่าดิบชื้น เฮ้ย
เออ
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
เฮ้ยที่ไหนวะ
โอเคเข้ามาแล้ว
ผมดู minimap โคตรใหญ่เลยครับ
ผมไม่มี minimap อะไร
ผมมีแต่พวกเอ็กซเรย์ครับ
โอ้ย
อะไร
ไอ้
อะไรครับคุณจะโชว์เกียนให้โลกรู้ครับโอ้ห้าตัว
ตก
เราต้องประกาศครับเราต้องประกาศ
โอ้
ห้าตัว500ครับ
เฮ้ยแหลกครับแหลกครับ
อะไรอะ
พวกคุณไม่มาครับ
เฮ้ย อยู่ไหนนี่กูมองไม่เห็นเลยอ๋อ
ทางนี้ครับ
แหลกครับผมแหลกครับ
เจอแล้ว โอ้โหปลาตัวละ500โอ้กูตกเองเหรอวะ โอ้ยใครตีกูวะ
เอา เยโด out of memory เข้าใหม่ครับ
ชิบ แม่งเซิร์ฟมัน lag ว่ะ
เออเดี๋ยว
เซิร์ฟในความรู้สึกเขามัน lag มาก
ดีกว่าไอ้นั่นอะ ทำ
เออพรำ พรำ พรำแพมแพม
ดีกว่าเซิร์ฟอู่เยอะแยะเลย
ใช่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 
ใช่ครับ เออแล้ว เออ เราต้องไปตัดไม้ตรงไหนเนี่ย
ผมเอา off memory ครับ
แล้วเราต้อง
ปลาตัวละ500
เฮ้ยเนี่ยกูเจอที่สร้างบ้านแล้วไปกูลงไปก่อน โอ้โหข้างล่างเป็นน้ำ
เฮ้ยอูรอด้วยอู
ฮะ
เขาเห็นกันแล้วอ่ะเขาเห็นกันแล้ว
เขาลงมาข้างล่างแล้วอะ ข้างล่างมีโปรเทค
เฮ้ยรอคนใช้หน่อยสิ
ห้องบนดิดูห้องบน
รอคนใช้หน่อย
ไปด้วย
ตอนนี้ขอ
อุ้มอูมีเหล็กปะอูมีขวานเหล็กปะ
ไม่ครับมีแต่ขวานหิน
เขาให้เอาวะ
เอาดิเอาดิแน่นอน
อุ้ย
เนี่ยดูดิ
อยากสปาว
เขาเสกได้อ่ะเขาเสกขวานหินมาให้แก
โอ้ใครแม่งโอ้โห
คุย
มาโอ้โอ้โอ้หันหน้ามาดิโอ้
เห็นแล้วแล้วขอหน่อยขอหน่อย
อ่านี่ นี่แจกแจก
อ้อ
คุณ
มาด่วนครับ
แจก
ผม
มาด่วนครับ
แจก
เฮ้ยกูไม่ได้วะ
ข้างบนข้างหลังนู่นนู่น
อ๋อเห็นแล้วแล้วโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยพวกคุณรอผมหน่อยสิครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยทำไมกูไม่ได้เลยวะอ๋อเข้าแล้วโอเคผมขอไปตัดไม้ครับ
เอาออฟเมมโมรี่มาแล้วเนี่ยคุณไม่สงสาร
โอ้ย สงสารโหอยากจะร้องไห้เลยอะ ไอเซิร์ฟ part แรกอันนั้นนะฮะออย เซิร์ฟ part แรกอันนั้นนะครับมัน
หายครับ
fail มันหายครับก็เลยมาอัดในเซิร์ฟนี้ดีกว่า
ตะลุยไปเรื่อยครับ
เรื่อยๆครับ ไม่มีจุดหมายปลายทางครับ
คุณจะไปไหนครับโอ้โห
นั่นดิ
เฮ้ยไม่มี protect ไม่ใช่เหรอเซิร์ฟเนี้ย
คุณ
มี
ครับคุณคิงครับดูการกระโดดแบบโคตรเทพนะครับ
แป๊บนึง ครับ
assassin ยังอึ้งอ่ะ
นี่
เฮ้ย
คุณคิงลองโดดมาสิครับ
เฮ้ยโอ้โห แอกนี่ฆ่าแม่งเลย
นั่นแหลกเบย
ตีกันได้ด้วยเหรอ
ใครมีอาหารเนี่ยเอาตีได้เหรอ เออได้วะ เออได้วะ <laughs>
ใช้ไม่ยอมนะครับคนใช้ก็ไม่ยอมนะครับ
ได้วะ โอ้โหขอโทษครับคนใช้ขอโทษ โอ้ย ใครวะ ใครตีกู
เรียกผมว่าเจ้านายค่ะ
ชิไม่เรียกหรอกแน่นะ โอ้
เพชร
โอ้
ผมคงต้องออกแล้วเข้าใหม่อีกรอบนึง
แฟนคลับมาอีกแล้ว ชื่อ PZR พอนซ่า
ในเซิร์ฟนี้มันดีนะเว้ยมีอาชีพ
ขอไปบอกเขาก่อนว่าอัดคลิปอยู่ครับผม
นี่
โทษด้วย
ใครครับมันคือใครครับ
ครับ PK พอนซ่า Channel เขาอ้อเฮ้ยมีคนมาเพิ่มใครอีกอ่ะ อ๋อ
ในเฟซเหรอ
ผมมีอะไรจะบอกพวกคุณครับ
เฮ้ยในนี้แหละในสกายไหนวะ PK นี่ไง
บอกเลยครับอย่ามายุ่งกับกูครับ
ผมอัดคลิป อยู่ งับ
งับอะไรวะ
โอเค งับควยพองอะ
งับนะครับไงครับ คุณนี่
โอ้ยทำไมตัดไม้ไม่โหลดอ๋อโหลดเหรอ
ไม่ปลูกต้นอ่อนบ้างเลยคุณนี่
อ๋อขอโทษ
เฮ้ยแบร์รับทีพีด้วยดิ
ขอโทษครับอ๋อเขาทักมาแล้ว
แบดรับด้วยครับ คุณแบดรับ คุณแบดรับทีพีด้วย เออ นี่อัดทุบต้นไม้ทิ้งไปบ้าง
น้องเดี๋ยวน้องเนยรักโลกเขา มาเข้าเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่รู้นะถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้ให้เขาอะ
กลัวอะไรครับ
กลัวครับกลัวหน้าเขาครับ หน้าเขาดูโอ้
หน้าที่แท้จริงเขาอาจจะไม่ใช่ เยโดเอาออฟเมมโมรี่อีกแหละ
โอ้
เฮ้ยอูไม่มีชุดเหล็กใส่ไง
ไม่ครับ
เฮ้ยแบดเอาชุดเหล็กมาจากไหนวะ
ผมชอบโชว์ชุดอะ
สปาวไงครับคุณไม่เจอเหรอครับ
ฮะ
เอ้า
โอ้โหนี่ดู
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยแปลไม้หน่อยดิ กูตัดไม้
มาช่วยกันตัดไม้ก่อนครับ
เออตัดไม้กันก่อน
ผมเซ็งกับเกมอยู่ครับแม่งหลุดบ่อย
finale ไง finale
ดินนาเล่เฮ้เฮ้เฮ้ร้องไงวะ
เออ
เฮ้ยโอ้อย่าลืมปรับแสงนะเว้ยแบดเอ้ยโอ้อย่าลืมปรับแสงปรับแสง
กูมีนี่กูมีไอ้เอาแฟนซีเป็นฟาส
ใช้ อะไรปรับแสงวะ
ฮะ
เฮ้ยบูจุจุโอ้จุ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 ไม่เอาไม่บอกไม่ออกไม่บอกไม่บอก
อ๋อ <laughs> พอจะรู้
เราเพื่อนกันปะ เราเพื่อนกัน
เพื่อนครับ
โอ้โอ้โอ้แอลอะแอลอะแอลอะ
เออแอลอะ <laughs> รู้ใช่ไหมแบดแอลอะ แต่เขาไม่ได้ลงเอ๊ะลงนี่หว่า
อะไรวะ อะไรวะ
นึกว่ากูไม่ได้ลง
เฮ้ยเวลเท่าไหร่กันละ
กูเวล
มากกว่าหนึ่ง
ไม่ขึ้นเลย อ้าวแล้วแบ็ค
เขาเวล 34
เออเวล 34
เฮ้ยทำไมเขาเวลขึ้นไวจังวะเวล34
เออ ไปปั๊มมาจากไหนวะเอ้ยนี่โซนนี้สร้างบ้านสวยเลยนะ น่ะไอ
เดี๋ยวมานะเว้ย
โซนอ้าว เดี๋ยวมาอีกละ โอ้เกมเมอร์เนี่ย
กูเวลอะไร เวล0นี่ใคร โอ้
เอออยากรู้สกายของแอดมินวะ
ทำไมครับจะโทรไปด่าเหรอครับ
ด่าอะไรครับจะได้ปิดเซิร์ฟให้เราเล่นกันแบบอัดคลิปไงครับ
อ๋อ
แหมคุณนี่
คุณมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีครับ แอดมินไซเบอร์ผมยังคุยมาแล้ว
ผมมาจากล็อกเกอร์เกม โทรไปถามครับผมมาจากล็อกเกอร์เกมเมอร์คุณรู้จักไหมครับ
เขาไม่รู้จักเรา
นี่
มันบอก
ฟาดหัวทิ้งเลยครับ
มันบอกใครครับ
<laughs> ใครครับ <laughs>
<laughs>
มันถามว่าพอ
กูก็เงียบเลยครับ ใช่พ่อผมหรือเปล่าครับ
มันจะบอกว่าใช่พ่อผมหรือเปล่าครับ
<laughs> เงิบเลย
โดนเตะออกมา
โดนเตะออกจากเซิร์ฟเลยเย่หาเซิร์ฟอื่นอีกเฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมี
เฮ้ยเราสร้างบ้านดีกว่า
น่ะไอ้ไม้สีขาวๆด้านนู้นน่ะ
คุณเอาบ้านรวมอะครับ
รวมครับ แล้วค่อยแยกบ้านเอาเองเหมือนโอ้ยใครตีกูวะโอ้ยไอ้กูมีดาบกูมีดาบ <laughs>
ดิเอาดิเอาดิเอาดิโอ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยผมว่าคุณจะตีดีกว่า
เลือดเป็นสีเหลืองแล้วเหรอ
เฮ้ยกูไม่มีอาหาร มีอาหาร
จะท้าไฟเหรอครับ
นี่แหละ
ผมมีแอปเปิลอยู่ลูกนึง
เอ้ยขอหน่อยครับขอได้เอ้า เฮ้ยเซิร์ฟนี้มันมีหลอดเลือดด้วย
เฮ้ยเอาแอปเปิลไป
ขอแดกก่อนอย่าเพิ่ง เฮ้ย
ไม่มีของแจกฟรีเหรอเซิร์ฟเนี้ย
มี
หมี
เชื่อกูเลยมี
แจกอะไรฟรีอะ
แจกขี้หนึ่งก้อน
พวกอุปกรณ์เหล็ก
แจกขี้หนึ่งก้อน
อุปกรณ์เหล็ก
เกี่ยวกับเหล็ก
ผมเจอทาน
เฮ้ยขุดเลยขุดเลย โอ้โหด้านนู้นบ้านใครวะสวยจังเลย
เฮ้ยใครเอาไม้มาวางวะเนี่ย
Story part ที่2นี้อาจจะยาวไปหน่อย กูก็แม่งขี้เกียจ
โอ้หลอกเลยจ้ะ
render ชิบหายเลย อัดวันนี้ render พรุ่งนี้
เยสคลิป render เสร็จแล้วครับ
อัดโอ้แท็กเกิลไมครับ จะบ้าเลย เฮ้ยเฮ้ยขอดู
ทุย
ของตัวปลอมแน่นอนตัวปลอมแน่นอนครับ
เดี๋ยวนี้
คุณแบ๊ครับรับด้วยดีครับ
เฮ้ยแต่ว่านี่มันเป็นรูปพี่แท็กอ่ะ
ผม
มันแบบเป็นของพี่แท็กเลย เออเนี่ยใช่ใช่ของพี่แท็กเนี่ยแต่พี่แท็กเขาไม่
แป๊บ
on โอเคปฏิเสธ โอเคครับก็
เฮ้ยแบ๊กคืออะไรน่ะ
ขุดทาน
มีคนโทรมาหาเต็มเลย
นี่เขามีดาบ enchant แหลมคม3
เอ้ยเร็วจังวะ
เออมึงไป enchant จากตรงไหนวะ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาโซนที่สร้างบ้านก่อนนะเว้ย แถวนี้แหละ
เจอแล้วครับ
ตรงไหนอะอ๋อเจอกด
เขานี่แหละครับขุดอยู่ใต้ดินเลยครับ
โอ้โหแล้วเราค่อยไปตกแต่งข้างในใช่ไหมชิมิ
ใช่เลยครับ
ชิมิ ชิมิชิมิอ่ะ โอ้ ขุดอยู่ใต้ดินเลยโอ้โห เป็นอะไรที่อนอชมากเลย
ผมเริ่มลื่นแล้วครับ
มันยัง
render คลิปเสร็จครับ
ของเขาเซิร์ฟมันจะ lag ตอนเนี้ย เอ้าแกอยู่กันตรงไหนเนี่ย แบท
แบดดี้หลุดไปแล้วครับ
เอ้าแบทมันหลุดจากสกายเหรอวะ เอ้ามันก็อยู่
เดี๋ยวเราสองคน เราสองคน
เราเล่นไหน
จะมีเราและนายเสมอ
ร้องไห้
แม่จ๋า
เกี่ยวอะไรวะเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้วะกูอยากจะรู้ ซะจริงๆเออ เอ้ยใครฆ่ากูวะสัตว์ คิง มึงฆ่ากูใช่ไหม
จ๋า เปล่านี่
เฮ้ยตรงนี้มันมีแจกไม้นี่วะ ขอทอสก่อนละกัน เราขุดตรงไหนอะ เอ้า เอ้ากูงงเลย
เฮ้ยเขาจะหาที่โดบ้านเว้ย
เฮ้ยตรงนี้มันมี
แถวนี้มีบ้านใครโดได้มั้งวะ เฮ้ยเขา set home ก่อน
จะไปรู้ไหม จะไปรู้ไหม
โอ้ใครทำแกตายวะ
มึงอะแหละมึงอย่ามาทำไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำ
ห้องขังเกียนเหรอตรงนี้ อ๋อละละ EXP กูปั๊ม EXP อ๋อ กูรู้แล้ว EXP ไอ้คิงมาเอามาจากไหน นี่ไง
เห็นยัง
เห็นแล้วห้องปั๊ม EXP
เฮ้ยจูจูอย่าบอกแวดไม่ต้องบอกแวดไม่ต้องบอกแวด
เออ หรือมันอาจจะมิวไมค์ไว้อยู่ก็ได้ ขอปั๊มครับ โอ้โห เวล12แล้วอะ จากเวล0
เออว่ะ เออว่ะแบดอะ
เฮ้ย โอ้โห ปั๊มตั้งเยอะอะ โอ้โห
เวลอะไรแล้วโอ้
เวล24 26
อีโคหวยกดคอได้
27 เอ้า ไอ้แบทมึงเล่นแค่อะไรของ
เฮ้ยเจอกล่องเปิดได้เว้ยเจอกล่องเปิดได้มาด่วนเร็วมาด่วน
เฮ้ย มึงไปก่อนเลย
มาด่วนโอ้กล่องเปิดได้เร็วมาด่วน
คิงคิงรับดิพี่หน่อยคิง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 ด้วยคิงด้วย
เฮ้ย คิง เฮ้ยโอ้กู EXP เต็มหน้า
เปิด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 ก่อนเลยเปิดกล่องเปิดกล่อง
EXP เต็มหน้าเลย
คิงคิงเดี๋ยววะเดี๋ยววะ
โอ้ย
โอ
โอ้
้
ไกลแม่งมาเต็มเลย
<laughs> มีอะไรไหม
ไอ้จี้
โอ้ย ทำไม เฮ้ย รับ TP กูด้วย
ไม้กระกะกับดัก
รับ TP กูด้วย
อุ้ยเหม็นมีอะไรดีๆเลย
นั่นกูก็ปั๊ม EXP ต่อ
คุณอู๋รับทีพีหน่อยครับ
เฮ้ย กูปั๊ม EXP อยู่
นั่นเลยครับ
เฮ้ยโอ้ไม่เอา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 ไม่ดีไม่ดี
สักครู่สักครู่ เอ
หาเองสิครับหาเองสิครับ
อหาเองดิแบท
จำไว้นะ
EXP เต็มหน้า EXP เต็มหน้ากูเลยเนี่ย โอ้ เสียงใครมา
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ไอเด็กเป็ด
เอาอีกแล้วไอ้เด็กเตะ โอ้ เวลกู40กว่าแล้ว เย้45แล้ว คุณนั่งปั๊มอย่างนี้แล้วมั้ง แฮะ ใครเข้ามา โอ้ มองไม่เห็นเลย แอดมินเปล่าวะ แบท ไอ้คิง คิง
ฮะ
อ๋อ นึกว่าไม่อยู่
อะไร
กูนึกว่ามึงไม่อยู่ ไอ้ ปั๊ม EXP ต่อ ไอ้ สไววง สไวเวลมาแล้ว เวล50ก็พอแล้ว
เฮ้ยเขา login ไม่ได้ว่ะ
แหลกเซิร์ฟอะ
เออดิ
มันต้องคนน้อยๆ กูออกแล้ว
เฮ้ยมันกะโหลกกะลาว่ะ
เฮ้ย กูเริ่มหายแหลกอะมั้ง XP เต็มตัวกูเลย
หาเซิร์ฟดีๆเล่นเถอะ
เซิร์ฟที่มันไม่แหลกอะ
เออ
นั่นดิ เฮ้ย แล้วตรงไหนที่นอน
เราก็ทิ้งแล้วเราก็ทิ้งแบดไว้ในนั้น
แต่กูอัดเซิร์ฟนี้อยู่ดิ โอ้ เอ๊ะ แล้วมันอยู่ไหนวะ ที่ให้อาหารอยู่ไหนวะ เฮ้ย คิง
ฮะ
รับ TP ตรูด้วย
ฮะ
รับ TP
เขาออกมาแล้ว
อ้าว ไอ้เชี่ย
เขา login ไม่ได้
เข้ามาเถอะเขากำลังอัดอยู่ไงอ่ะ
เซิร์ฟอื่นเถอะ
อ้าวไม่เอา ไม่ชอบเลยอ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้
ก็เขากินไม่ได้
ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย